พี่ตั้นมาชวนน้องๆทำโจทย์กันอีกแล้วนะครับวันนี้จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบเข้าม หนึ่งครับข้อนี้ไม่ยากเลยรู้เทคนิคนี้แนวนี้ทำได้หมดครับไปดูกันเลยโจทย์เขาบอกนะครับว่าถ้าหนึ่งส่วนหกนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามแบบนี้เลยอันนี้คือที่โจทย์เขาบอกมาให้แล้วเขาถามว่าหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนสิบสองบวกหนึ่งส่วนยี่สิบบวกหนึ่งส่วนสามสิบบวกหนึ่งส่วนสี่สิบสองมีค่าเท่าไหร่โอ้โหถ้าคิดตรงๆนี่คงลำบากน่าดูนะครับแต่เราจะใช้ตัวช่วยที่เขาบอกมาให้เราเนี่ยแหละนะครับในการช่วยทำมาดูเลยนะครับน้องๆเขาบอกว่าหนึ่งส่วนหกเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามน้องๆสังเกตเห็นอะไรในนี้ไหมครับว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงได้มาดูนะครับน้องๆน้องๆดูนะหกเนี่ยถ้าเราเอาสองคูณสามเนี่ยมันได้หกอยู่แล้วใช่ไหมแสดงว่าก้อนที่เขาให้มาก้อนนี้ครับหนึ่งส่วนหกเนี่ยเราเขียนเป็นหนึ่งส่วนสองคูณสามแบบนี้ได้ไหม ใช่ใช่ปะหกก็คือสองคูณสามแล้วมันก็คือแยกออกมาเป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามแบบนี้โอเคไหมงงไหมอีกทีหนึ่งนะหนึ่งส่วนหกนะแต่หกเนี่ยมันคืออะไรครับ สองคูณสามแล้วมันก็แยกออกมาเป็นหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสามได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แหละไปใช้ต่อนะครับ แต่ถ้ามาดูตัวถัดไปตัวนี้ครับนี่หนึ่งส่วนสิบสองน้องๆลองช่วยบอกพี่ตั้นหน่อยนะว่าอะไรคูณกันได้สิบสองแต่ว่าดูหนึ่งส่วนหกเนี่ยสองกับสามมันเป็นเลขที่อยู่ติดกันเลยแต่สิบสองเนี่ยอะไรคูณกันแต่เป็นเลขที่อยู่ติดกันนะต้องเป็นอะไรครับถูกต้องเลยสามคูณสี่ใช่สามคูณสี่แบบนี้ก็จะแยกออกมาได้เหมือนกันเป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่โอเคไหมโอเคไหมครับแบบนี้เนาะแล้วถ้าหนึ่งส่วนยี่สิบตัวนี้ล่ะ หนึ่งส่วนยี่สิบจะเอาเลขอะไรที่มันอยู่ติดกันแล้วคูณกันได้ยี่สิบครับใช่แล้วก็คือ สี่คูณห้านั่นเองดังนั้นก็จะแยกออกมาเป็นอะไรครับหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้าแบบนี้เนาะโอเคไหมตัวถัดมาครับหนึ่งส่วนสามสิบ อะไรคูณกันได้สามสิบอยู่ติดกันด้วยห้าคูณหกถูกต้องครับมันคือห้าคูณหกแยกออกมาเป็นหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหก ตัวสุดท้ายหนึ่งส่วนสี่สิบสองอะไรคูณกันได้สี่สิบสองครับ ใช่แล้วหกคูณ เจ็ดถูกต้องก็แยกออกมาเป็นหนึ่งส่วนหกลบหนึ่งส่วนเจ็ดโอเคไหมเดี๋ยวเราไปแทนค่ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปแทนค่ากันเลยครับ เอามาดูเลยหนึ่งส่วนหกตัวนี้ครับนี่ตัวบนนี้มันได้อะไรนะหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามใช่ไหมนี่นะหนึ่งส่วนหกตัวนี้นะครับได้เป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม โอเคนะตามทันนะถัดไปครับหนึ่งส่วนสิบสองได้อะไรครับหนึ่งส่วนสิบสองตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้เลยหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสี่โอเคเปล่าหนึ่งส่วนยี่สิบก็แทนไปเลยครับได้อะไรหนึ่งส่วนยี่สิบอยู่บนนี้นี่นี่ตัวบนนี้ได้เป็น หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้าโอเคไหมหนึ่งส่วนสามสิบล่ะได้เลยครับหนึ่งส่วนสามสิบ หนึ่งส่วนสามสิบตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ได้เป็นหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหก ตัวสุดท้ายครับหนึ่งส่วน สี่สิบสองได้เป็นหนึ่งส่วนหกลบหนึ่งส่วนเจ็ดโอเคน้องๆเห็นอะไรในนี้ไหมครับเวลาแทนค่าไปแล้วมันจะตัดกันได้ตัดกันได้ยังไงมาดูนี่เลยน้องๆเห็นตัวนี้ไหม ลบหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันจะไปตัดกับบวกหนึ่งส่วนสามตัวนี้ได้อย่างนี้เลย อ้าวมันจะลดรูปหายไปได้เห็นไหม น้องๆเห็นลบหนึ่งส่วนสี่กับหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้ไหมนี่ตัวนี้ นี่ก็ตัดกันได้หมดครับดังนั้นตัดไปเลยนะตัดไปเลยนี่เห็นเปล่าลบหนึ่งส่วนห้าตัวนี้ไปตัดกับตัวนี้ครับ ตัดไป ลบหนึ่งส่วนหกก็ไปตัดได้อีก โอเคไหมตัวนี้ตัดอีก สรุปแล้วตัวสุดท้ายลบหนึ่งส่วนเจ็ดตัดใครไม่ได้ปล่อยไว้เหลือตัวแรกกับตัวสุดท้ายไว้ครับเป็นหนึ่งส่วนสองลบกับหนึ่งส่วนเจ็ดแค่นี้คิดคำตอบได้แล้วโอเคไหมครับทำส่วนให้เท่ากันเนาะดังนั้นพี่ตั้นคูณไขว้แบบนี้เลยนะเจ็ดไปคูณหนึ่ง สองไปคูณหนึ่งแล้วก็คูณกันเองด้วยโอเคไหมครับเจ็ดคูณหนึ่งนี่ไปเลยได้เจ็ด สองไปคูณหนึ่งก็ได้สองข้างล่างคูณกันเองได้ สิบสี่ดังนั้นข้อนี้ตอบเรียบร้อยแล้วครับเจ็ดลบสองเป็นห้าส่วนสิบสี่นั่นเองดังนั้นทั้งหมดนี่ก็จะตอบได้แล้วครับเป็นห้าส่วนสิบสี่เป็นไงกันบ้างครับน้องๆถ้าโจทย์แนวแบบนี้นะเป็นเลขเศษส่วนแบบนี้บวกกันเยอะๆสังเกตทำแบบนี้ได้เลยนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับถ้าน้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามได้นะครับและถ้าชอบการติวแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ตั้นหน่อยนะโอเคไหมครับถ้าน้องๆชอบสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจวิศวะสำหรับเด็กบายพี่ตั้นไว้นะครับและเดี๋ยวคลิปถัดไปพี่ตั้นจะนำสาระดีๆมาแบ่งปันให้กับน้องๆอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย